ใครกำลังหารถ BMW Series เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ LD Top Option ซ่อมพร้อมใช้คือสวยมาก สีขาวมีแต่คนอยากได้สีขาวต้องคันนี้เลยครับ เจ็ดสามศูนย์ LD ย้ำว่าเป็น LCI นะ ขับดีเกียร์ตัวใหม่เครื่องตัวใหม่ ไมล์แสนหกซ่อมให้ครบหมด ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ช้าอดแน่นอน สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถที่เป็นรถยอดนิยมนะ แล้วผมพูดทุกคลิปเลยว่ามันเป็นรถที่น่าใช้มาก สมรรถนะมันกับราคาตอนนี้มันจับต้องได้แบบสุดๆเลย BMW Series เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ LD ตัวนี้เป็น LCI เครื่องดีเซล ตัว Minor Change เรียบร้อยแล้ว option ครบสุดในปีนั้นเนี่ย option ครบเนี่ยต้องตัวนี้เลย เจ็ดสามศูนย์ LD เนี่ยผมรีวิวไปเยอะมาก พี่ๆอยากได้สีอะไรตอนนี้ผมมีเกือบทุกสีเลยทั้งขาวทั้งดำสเปคแบบไหนเนี่ยทักเข้ามาได้ ผมไม่ค่อยเจอ บี เอ็ม Series เจ็ด สีขาวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำสีเทา สีขาวเนี่ยข้างในจะเป็นเบาะคล้ายๆกับสีน้ำตาลส้มซึ่งสวยมาก ราคาตอนนี้มันจับต้องได้เมื่อก่อนมันเกือบแปดล้านเนี่ย option ตัวท็อปเนี่ยมันแพงสุดตัวท็อปคือ option ของเขานะครับอย่างแรกนะ ถ้าเป็น LCI นะครับตัวเรือนไมล์จะเป็นตัวเรือนไมล์ที่เป็นจอ LED เรียบร้อยแล้วนะครับสองคือซันรูฟ สามคือซื้อตัวท็อปเถอะเพราะเบาะทุกตัวนะครับเป็นเบาะเย็นเบาะแอร์เป่าตูดทุกตัวหน้าสองหลังสองนะครับแล้วก็ตัวเบาะความสบายของตัวท็อปกับไม่ท็อปมันต่างกันครับตรงดันไหล่นะครับตัวขาก็ต่างกันมันจะมีตัว support ทั้งหมดเครื่องเสียงดีมากมีจอด้านหลังมาครบนั่งข้างหลังสบายเหมือนคุณนั่งบน business class เลยถ้าเป็นตัวท็อปซื้อตัวท็อปเลยสบายกว่านะครับมือหนึ่งเนี่ยตัวท็อปไม่ท็อปนะครับต่างกับตัว business เนี่ยห่างกันเป็นล้านนะแต่ตอนนี้มือสองห่างกันแค่ซึ่งหลักแสนซึ่งผมว่าคุ้มอยู่แล้วซ่อมบำรุงแพงไหมราคาซ่อมมันไม่ตกหรอกครับตัวรถเจ็ดล้านกว่าเกือบแปดล้านราคาอะไหล่มันก็แพงประมาณนั้นที่ผมว่ามันน่าใช้เพราะอะไหล่จีนนะครับอะไหล่เทียบมันค่อนข้างเยอะทำให้คุณน่ะไม่ต้องจ่ายเงินเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเช่นนะครับโช้คนะมือหนึ่งนะครับประมาณ ห้าหมื่น บวกลบต่อต้นนะครับแต่ตอนนี้โช้คของเทียบนะผมต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยไม่ได้หนีนะครับตั้งแต่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเนี่ยไม่เคยกลับมาเปลี่ยนภายในปีสองปีเลยนะครับใช้ได้นานๆเนี่ยต้นละประมาณ สองหมื่น นิดๆเองนะครับประตูดูดที่ทุกคนกลัวนะกลัวหนาตอนนี้ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย ซ่อมนะครับหรือถ้าจะเปลี่ยนแพงกว่านี้นิดหน่อยระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์เนี่ยใช้อะไหล่ส่วนใหญ่กับ ห้าสอง ห้าสองศูนย์ ดี ห้าสองห้า ดี ในตัว LCI เหมือนกันเลยอะไหล่ช่วงล่างอาจจะแพงกว่านิดนึงแพงตรงจำนวนชิ้นมันเยอะกว่าแต่ถ้าคุณซ่อมครบแค่ประมาณ สองสาม หมื่นนะครับเปลี่ยนปูบูทต่างๆนะครับผมว่ามันคุ้มแล้วความนิ่มนวลมันต่างสุดๆเลย ตัวนี้นะครับ เป็นตัว แอล ซี ไอ จะเป็นเครื่อง Twin Power Turbo สามพัน ซีซี คู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ตัวนี้ให้แรงม้าจากโรงงานมัน สองร้อยห้าสิบแปด ศูนย์ถึงร้อยหก วิกว่าๆนะ ถ้าผมขึ้นทางด่วนผมจะลองเหยียบให้ดูนะครับ ผมว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไม่เท่าไหร่นะเขาเคลมไว้ที่ สิบ กว่ากิโลเมตรต่อลิตร ขับแบบ comfort ธรรมดาไม่กินน้ำมันเลย แล้วก็ซิ่งมาก แล้วก็สบายมาก คันนี้นะครับ เราจะซ่อมครบให้หมดเลยนะครับ ซ่อมอะไรบ้างเราตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางฝาวาล์วใต้นี้ดูนะครับ เราจะเปลี่ยนซินหน้าเครื่อง ซินท้ายเครื่อง ซินหน้าเกียร์ เช็คตัวซินข้อเหวี่ยงต่างๆ แล้วก็ท่อต่างๆที่รั่วทั้งหมดเราจัดการเปลี่ยนให้หมดเลย ซ่อมพร้อมใช้ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม ไมล์แสนหกสภาพแบบซ่อมไม่ครบ ภายในทุกอย่างใช้งานได้หมดนะ เราซ่อมไม่ครบหมดแล้ว ในราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รถปี สิบสาม เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้ว รับแลกรับเทิร์นรับขายหรืออยากจะฝากขายก็ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย ผมบอกเลยว่าช้าอดแน่นอนนะครับคันนี้ ถนนโล่งๆ เดี๋ยวเรามาลองขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับให้ดูอย่างแรกนะ Eco Pro นะครับ Feeling คือเวลาเหยียบเนี่ย มันจะเหยียบแบบรอรอบนะครับ มันมี Comfort Plus กับ Comfort นะครับ Feeling พวงมาลัยจะค่อนข้างแข็งๆนิดนึง เดี๋ยวผมจะปรับโหมดสปอร์ตนะครับ หน้าจอนะ เปลี่ยนตามรูปแบบนี้เลยนะครับ รอบมันจะรอที่ประมาณเกือบ สองพัน รอบเลย ตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับเนี่ยเหยียบปุ๊บ ร้อย โอ้ จริงๆไม่มีอะไรนะครับ ผมตั้ง warning ไว้ ตัวรถตั้ง warning ไว้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ มันขึ้น warning เรียบร้อยเลย การขับขี่โหมดสปอร์ตนะ คือถ้าคุณต้องการเร่งแซงนะ ผมว่าโอ้มันมาไวมากนะครับเหยียบปุ๊บเนี่ย สามสี่พันรอบเนี่ย รถมันพุ่งไปแบบพุ่งแบบนิ่มนวลผมใช้คำนี้ดีกว่า ผมว่านั่งข้างหลังเนี่ยน่าจะสบายมาก พอคุณขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับ รถอ่ะมันกดลงแล้วก็พวงมาลัยมันจะค่อนข้างแข็งและ firm ขึ้น ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตจริงๆ ตัวนี้มีเกียร์ paddle shift นะครับเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยบวกลบได้ ตอนนี้ผมลงไปเป็น เจ็ด นะครับ นี่หกนะครับ ด้วยความเร็วก่อน ห้า สี่ นะครับ เหยียบปุ๊บ เนี่ย paddle shift อัตรา เวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับทำได้เร็วดี โอเค ปรับโหมดนะครับ กลับให้มันเป็นโหมดสปอร์ตธรรมดา ความรู้สึกโหมดสปอร์ตนะ เนี่ยพวงมาลัยมันจะค่อนข้าง firm นิดนึง ถ้าคุณกลับมา comfort ทันทีนะครับ ความรู้สึกเลย การต้านของพวงมาลัยมันต่างชัดเจนนะครับ เนี่ยมันนุ่มนวลมาก ด้วยตัวรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ผมเคยพูดหลายรอบแล้ว มีคนถามว่า S-Class กับ Series เจ็ด ต่างกันไง คุณนั่งหลังเนี่ย ผมว่า S-Class นุ่มกว่า ซี เจ็ด จะให้ความ firm แต่ถ้าคุณนั่งข้างหน้านั่งที่ขับนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเทียบปีเดียวกันประมาณ สิบสาม เนี่ยเบนซ์ขับสนุกไม่สู้เท่ากับ บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม ขับสนุกกว่าเยอะ อัตราการเร่ง feeling การขับช่วงล่างเนี่ยโอ้ผมว่ามันถ้าคุณต้องการรถที่คุณอยากพาครอบครัวนั่งข้างหลัง หรือคุณเป็นผู้บริหารนั่งข้างหลังก็ได้ แล้ววันไหนคุณอยากขับนะครับ คุณขับได้ แล้วก็ให้ความสนุกสนาน แล้วที่สำคัญคือไม่กินน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะ บางทีลืมเลยว่าลืมเติมน้ำมันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยผมเป็นคนเท้าหนักนะ อาจจะวัดลำบากนะครับ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าถามผมด้วยรถไซส์เท่านี้นะครับ ถือว่าประหยัดมากๆแล้ว แล้ว option ครบแบบนี้ โดยเฉพาะคันนี้อย่างที่ผมบอกนะ ผมซ่อมครบมาหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนซีลต่างๆนะครับ ซีลข้อเหวี่ยง ซีลท้ายเครื่อง ซีลหน้าเกียร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปะเก็นเช็ครอยรั่วข้างล่าง โดยเฉพาะท่อ ท่อเทอร์โบนะครับ ท่อน้ำต่างๆที่รั่วเราจัดการเก็บให้หมดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องก็เพิ่งเปลี่ยนมา ดังนั้นคุ้มมากๆเลย เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ
มาดูสเปครายละเอียดของตัว BMW Series เจ็ด นะครับ เจ็ดสามศูนย์ LD นะครับ LCI ปี สองพันสิบสาม นะครับ ไมล์แสนหกซ่อมพร้อมใช้ ใครหาสีขาวบอกเลยว่าช้าอดแน่นอนนะครับ กันชนหน้าจะมีคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ คิ้วตัดแบบนี้ ไฟนะครับเป็น Adaptive แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ นี่ ใครมีงบนะ จัดแบบ LCI เลยคุ้มกว่านะครับ เซ็นเซอร์รอบคันใช้งานได้ปกตินะครับ นี่อันนี้ไฟเป็น Adaptive นะครับ ไฟตัดหมอกข้างหน้าพร้อมล้อนะครับ เป็นล้อขอบ สิบเก้า นะครับ ช่วงล่างทำมาอย่างดีอยู่แล้วนะครับทำมาจากศูนย์เลย แล้วก็ตัวยางเป็นยาง พี ซี โร่ นะครับ คันนี้จริงๆมีประวัติซ่อมมาครบหมดแล้วนะ แล้วเราก็ซ่อมเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ยาง พี ซี โร่ เนี่ยปี ยี่สิบสาม นะครับ พร้อมใช้ช่วงล่างนี่ขับนิ่มมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวเนี่ยพอปี LCI นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วนะครับ สีขาวโดยรวมถือว่าสวยนะ คันนี้นะจริงๆเจ้าของไม่ได้ใช้เลยนะครับ พวกนี้คุณดูนี่ พวกเนี้ยไม่มีกรอบแตกเลยนะครับ กระจกเดิมติดฟิล์มให้พร้อมใช้นะครับ ซันรูฟมีพร้อม ประตูดูดครบทุกบานนะครับ นี่ กันเลยใช้งานได้ กันเลยใช้งานได้นะครับ กันเลยใช้งานได้นะครับ นี่เช็คประตูดูดให้นะครับ ประตูดูดพร้อมเลยนะครับ ประตูดูดทั้งสี่บานนะครับ นี่มันดูกันเลยนะ มันเปิดได้เยอะมากนะครับ รถพวกนี้เปิดได้เกือบ เก้าสิบ องศาเลย นี่ประตูดูดแค่ผลักเข้าไปนิดเดียวนะครับ ประตูดูดทำงานทุกบานนะครับ สภาพดี ยางข้างหลังตรงรุ่นเลยนะครับ ข้างหน้าเป็น สองสี่ห้า นะครับ ยางหลังเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบเก้า นะครับ พี ซี โร่ เหมือนกัน มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลัง แอล ซี ไอ อย่างดูง่ายๆอย่างแรกไฟจะเป็นไฟโคมดำเรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ทุกอย่างใช้งานได้หมด สวยเลยนะครับเนี่ย เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะครับ สวยเลย อีก option หนึ่งนะ ถ้าเป็น แอล ซี ไอ กุญแจอยู่ในมือนะครับ เรากวาดนะครับ เอามือกวาดเนี่ย กวาดทีหนึ่งนะครับ ให้มันโดนเซ็นเซอร์นะ เดี๋ยวฝาท้ายจะเปิดนะครับ ฝาท้ายเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่เตะเข้ามานะครับ เซ็นเซอร์พร้อมนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ข้างในสภาพสวยๆเลยนะครับ มีพรมทุกอย่างพร้อมเลยนะครับ ข้างล่างเดิมๆเลยนะ อุปกรณ์ครบนะครับ ทุกอย่างครบหมดนะครับ สภาพสวยเลย เดี๋ยวมาดูข้างในครับเป็นยังไงบ้างครับกุญแจอยู่นี่นะ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย มันจะเป็นตัว keyless ทั้งสี่บานนะครับ นี่ล็อกแล้วเนาะ สามารถปลดล็อกดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ปลดล็อกเนี่ย เอากุญแจออกมาเปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆ คือประตูทั้งหมดเนี่ย มันจะสามารถเปิดได้ เก้าสิบ องศาแบบนี้เลยนะครับ เปิดได้กว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีกันเลยเนี่ยกันเลย พวกนี้คือกันเลยใช้งานได้อยู่นะครับ ปิดอย่างนี้ ประตูดูดทุกบานอยู่แล้วนะครับ มาดูด้านหน้ากัน ข้างในนะ ถือว่าสวยมากนะครับ อันนี้คือจริงๆภายในอ่ะ เจ้าของเขาดูแลรักษามาดีมากนะครับ คุณดูเบาะสวยเลยนะครับ อันนี้คือหนังเดิมๆนะ อันนี้อย่างที่ผมรีวิวได้หลายๆคันนะครับ ตัวนี้ปรับได้เยอะมาก ปรับตัวดันขานะครับ ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ปรับหลังนะ ตรงกลางตรงนี้นะครับ สามารถกดเนี่ย มันจะมันจะมีที่ดุมบ้าตรงนี้ดันขึ้นดันลงนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เนี่ยนะครับ เห็นไหมตัวคอมันปรับตัวคอกลางได้อีกนะครับ มันไม่ได้ปรับแค่ตัวนี้นะ ส่วนตรงนี้นะครับ จะมีที่ดันตรงกลาง ถ้าคุณเห็นมันจะดันลงฝั่งนี้ดันได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปรับตรงกลางได้อีกนะครับ คือปรับได้เยอะมากนะครับสำหรับเบาะตัวนี้นะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ซื้อ แอล ซี ไอ ซื้อตัวท็อปสุดอย่างเงี้ย เบาะสบายสุดๆเลยครับ กุญแจนะครับ Start อยากให้ดูนะ ข้างหน้าจอมันจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ นะครับเราปิดเสียงก่อนเนาะ เดี๋ยวเราปิดประตูดูดนะครับ ประตูดูดใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวเราสั่งให้ใหม่นะครับ เรามีสั่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้พับกระจกนะครับ พับได้นะครับ แล้วก็ สามารถปรับได้นะ ทุกอุปกรณ์ทุกอย่างส่วนใหญ่ใช้งานได้หมดนะครับ โอเค ไฟตัวนี้นะครับ เป็นไฟ auto นะครับ Adaptive อันนี้เป็นความสว่างของไฟ ไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะ ถ้าคุณซื้อตัวท็อปนะครับ มันจะมีเบาะนะครับ เนี่ยเบาะ mem นะครับ ทั้งหมดได้หมดเลยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นตัว แอล ซี ไอ จะเป็นตัวคาดอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับตัวจอคุณเห็นไหมครับ มันจะเป็น แอล อี ดี อย่างนี้หมดเลยนะครับ โหมดต่างๆ สามารถเลือกตรงนี้เลือกจากฝั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ มีมีเพลงหมด สั่งงานด้วยเสียงก็มีนะ เลื่อนทุกอย่างตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นลง มี paddle shift นะครับ บวกลบ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับ ตัวนี้เป็น cruise control นะ กด cruise control เนี่ย มันจะเขียน cruise control ready อยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ ตัว บี ซี ตัวนี้ก็คือดูตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือเปิดปิด Adaptive นะครับ เป็นตัวไฟ ข้างหน้าเนาะ ไมล์นะครับ อ่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเมื่อกี้ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คันนี้ไมล์แสนหกนะครับ service ให้ครบหมดเลยนะครับ ตามที่ผมบอกอยู่แล้วนะว่าคันนี้เดี๋ยวเรา service เครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ อ่า แล้วก็ตัวท่อต่างๆให้หมดเลยนะครับ คอนโซลสวยงามมากนะ อย่างหนึ่งนะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ เครื่องเสียงจะเป็น Logic เจ็ดเนี่ย คุณดูภายในอย่างนี้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ข้างในสวยหมดเลยนะครับ อุปกรณ์โดยรวมสวยหมด ใหม่หมดนะครับ สลูปนะครับ เปิดปิดได้ นะครับ เพียงแค่กด นะครับ จริงๆ กระดกขึ้นก็ได้นะครับ กระดกขึ้นอย่างเดียวก็ได้นะครับ นี่ กดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปิดก็ได้นะ ปิดได้หมดเลยนะครับ กระดกปิดก็คือกดลงนะครับ นี่เป็นปุ่ม Auto Start Stop นะครับ ก็คือสามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อเวลาเครื่องหยุดนะครับ ไม่ให้รถมันสตาร์ทเองนะครับ โดยตรงนี้นะจะปรับโหมดได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับเนี่ยดูจากโหมดฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้ดู Eco Pro นะครับ ถ้าคุณเห็นนะ ตัวหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ Eco Pro นะครับ Comfort นะครับ Comfort Plus Sport นะครับ Sport Plus ไม่แนะนำนะครับ ให้แนะนำให้ใช้แต่ในสนามเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่ามันปิด traction control นะครับ อุปกรณ์ตัวช่วยในการขับนะ ตัวสะบัดนะ มันอันตรายนะครับ แต่คุณดูนะ อย่างเงี้ยรอบเงี้ยคุณดู เหมือนที่ผมทดลองขับเลยนะครับ นะปรับโหมดธรรมดาขับมาก่อนนะ อันนี้นะครับตัว iDrive นะครับ เป็น iDrive ตัวใหม่ option มีครบหมดนะครับ คุณดูนะว่ามัลติมีเดียนะครับ เนี่ย มี Music Collection นะครับ มีครบหมด มี Hard Disk ในตัวนะครับ External Device นะครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ พร้อมนะครับ ทีวีข้างหลังสามารถปรับได้เนาะ ปรับจากข้างหลังจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เครื่องเสียงสามารถปรับ อี คิว จากตรงนี้ได้นะครับ ตัวท็อปจะมีเฉพาะในตัวท็อปนะที่สามารถ อี คิว ได้นะครับ อี คิว เครื่องเสียงจากฝั่งนี้ได้เลย เอาจริงคือมันดีกว่า นะ โอเค ชุดแอร์โดยรวมถือว่าไม่มีรอยเลยนะครับ ไฟฉุกเฉินล็อกนะ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องเสียงแอร์นะ คุณดูปุ่มสวิตช์ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เครื่องเสียงจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่านี้จะเป็นที่เก็บของนะ อีกหนึ่งอย่างที่ผมให้ดูนะ ตัวท็อปนะครับ เบาะเนี่ย มันจะมีเบาะเย็นนะครับ กับเบาะอุ่น ตรงนี้เลือกได้หมดนะครับ ทั้งสี่ฝั่ง ทั้ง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 สี่ที่นั่งเลยนะครับ ตรงนี้เลือกได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นเบาะเย็น เบาะเป่าตูดนะครับ สบายมาก แอร์เขาเลือกโซนได้หมดเลย นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ออโต้โฮนะ park sensor นะครับ ใช้งานได้นะครับ ปกติ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ ใส่ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์โดยรวมทั้งหมด อันนี้สามารถล็อกฝาท้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ปิด เบาะนะ อย่างที่บอกนะ เบาะนั่งสบายมากนะครับ ปรับได้หมดเลย จริงๆถือว่าสบายสุดๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของนะ ก็ อันนี้เล่มนะครับ book service ต่างๆ ยังมีครบนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับ เบาะเมมหมดเลยนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังนะครับ มาดูที่นั่งที่สบายที่สุดของรถคันนี้กันนะครับ คุณดูเบาะนะ คือเบาะเนี่ยจริงๆสบายมากๆเลย ตัวนี้จริงๆพับพับได้นะครับ เนี่ยสีสวยเลยนะ นี่คือเบาะเดิมสุดๆนะครับ อุปกรณ์เดิมๆเลยนะครับ ประตูดูดสภาพดีนะ คุณดูประตูเปิดได้สุดนะครับ ปิดสุดได้ นะครับ ประตูดูดครบทุกอย่าง อย่างที่บอกนะ ตัวนี้นะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะพิเศษนะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด เบาะเย็นเบาะอุ่นปรับตรงนู้นก็ได้นะครับ อันนี้เมมได้สองระดับเนาะ ม่านไฟฟ้านะครับ คุณดูนะ มันหรูหรามากๆนะ กดทีนึงนะครับ มาครบเลยนะครับ อ่า ม่านหลังมาครบนะครับ ม่านหลังเราจัดการซ่อมม่านให้ครบทุกบานเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถปิดก็ได้นะ ก็สามารถกดปิดจากฝั่งนี้ได้เลยนะครับ ครบทุกฝั่งนะครับ นี่ ปิดได้ครบเลยนะครับ มาดูตัวจอนะ ตัวจอเนี่ย จริงๆเป็นจอ iDrive นะครับดูง่ายๆนะครับ แอล ซี ไอ จอ iDrive จะเป็นคล้ายๆ iPad แบบนี้นะ ตัวจอนี้สามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ถ้าเราปรับฝั่งนี้เนี่ยจริงๆเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้หมดนะครับ เราเลือกเมนูก่อนเนี่ยเราสามารถหมุนเมนูตรงนี้ได้นะครับ มัลติมีเดียนะครับเนี่ยหมุนเครื่องเสียงจากตรงนี้ได้ หมุนได้หมดนะครับ โอเค option ตรงนี้ได้หมดข้างหน้าหมดเลยนะครับ Map Information ทุกอย่างได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพับเบาะนะครับ ตัวท็อปสุดพับได้ครบทุกอย่างอยู่แล้วเนาะ พับขึ้นลงทุกอย่างได้หมดนะครับ ปรับ lumbar ตรงกลางก็ได้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ lumbar ตรงกลางตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราปรับให้ดูความความกว้างของมันก่อนนะ นี่เราปรับฝั่งนี้นะครับ นะ ปรับถอยหลังนี่ปรับปรับให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ปรับเอนนอนนะครับ เอนนอนนะ หัวนะครับ สามารถปรับเฉพาะหัวข้างบนได้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะ พับได้นะครับ เนี่ยคุณสามารถปรับพับอย่างนี้ได้ คุณจะพับเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ พับได้หมดเลย
โอเคครับ ได้เห็นสเปคและรายละเอียดนะครับของตัว BMW Series เจ็ด นะครับ เจ็ดสามศูนย์ LD ตัวนี้เป็นรถ LCI ตัวท็อปสุด option ครบ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ไมล์แสนหกซ่อมให้ครบหมดแล้ว สภาพพร้อมใช้นะครับ เรามีอู่ service ของเราเองนะครับ ดังนั้นเราซ่อมทุกคันในสภาพที่พร้อมที่สุดนะที่มันจะทำได้นะครับ ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รับแลกรับเทิร์นรับขาย หรืออยากฝากขาย add ไลน์มาได้เลย ซื้อรถแบบนี้นะ ซื้อรถซ่อมจบจบ body สวยๆ ภายในเราซ่อมให้ครบหมดแล้ว ภายในสวยมากอย่างที่ดูนะครับ รถเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย คุ้มค่าแล้วนะครับ ใครสนใจครับ add ไลน์มาได้เลยตามที่เบอร์ขึ้นขึ้นตรงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ